สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราก็มาพบกันในรายการหลากเรื่องเล่าหลังห้องปลาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเอ่อ มาพูดกันถึงเรื่องอาหาร เราไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่เรื่องอาหารปลาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อถ้าจะพูดกันไปมันก็ ดูเหมือนเป็นเรื่องเรื่องง่ายๆเรื่องปกตินะฮะเพราะว่าเลี้ยงปลาแล้วเราก็ต้องให้อาหารเขากินใช่ไหมคะทีนี้ การเลือกอาหารอย่างไรที่ให้เหมาะกับ ชนิดของปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยอันนี้ต้องคำนึงด้วยเพราะว่า สมัยเนี้ยบางทีเข้าใจอยู่ว่า ด้วยด้วยความรีบเร่งของของสภาพสังคมที่ที่ไม่ไม่มีเวลาให้มากนักเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้กระทั่งการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องรวบรัดนะฮะกระทั่งการให้อาหารเนี่ยเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นสมัยฉันตอนตอนตอนฉันเด็กๆเนี่ย จะเน้นไปทางอาหารสดจะเป็นส่วนใหญ่สมัยนั้นเนี่ยเมื่อย้อนไปสักสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะคะเอ่อพวกอาหารสำเร็จรูปเนี่ยที่เป็นอาหารเม็ดอาหารแผ่นเลยเนี่ย น้อยมาก คือถึงมีในสมัยนั้นเนี่ยถ้าเป็นของที่ผลิตเองในในประเทศเนี่ยก็ก็พูดกันตรงๆก็คือคุณคุณภาพยังไม่ไม่สู้จะดีนักนะฮะแล้วก็ของที่นำเข้าจากต่างประเทศสมัยก่อนเนี่ยก็ ราคาค่อนข้างสูงอะค่ะเพราะงั้นเนี่ย ก็ไม่ไม่ค่อยจะแพร่หลายแต่พอมาในปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องเรื่องของอาหารเม็ดเนี่ยมีหลากหลายมากที่ที่จะให้เลือกใช้กับปลาชนิดต่างๆมีทั้งอาหารเม็ดที่เอ่อสำหรับปลากินเนื้ออาหารเม็ดสำหรับปลาที่กินพืชแต่ทีนี้ว่าเอ่อนอกนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ต้องต้องคำนึงด้วยนะคะถึงถึงเอ่อ ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยเราเอออะไรเนี่ยสมัยนี้เนี่ย สังเกตดูมาช่วงหลังๆเนี่ย ถามอย่างเดียวกินเม็ดไหมกินเม็ดไหมหมายถึงอาหารเม็ดเนี่ยนะคะคนในวงการปลาเราก็เรียกกันเม็ดเม็ดเนี่ยกินเม็ดเนี่ยก็จะทราบกันว่ากินอาหารเม็ด บางอย่างเนี่ยท่านผู้ชมฮะปลาบางอย่างเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการที่จะที่ที่ ที่คือค่อนข้างปรับตัวยากปลาบางอย่างหรือจากพฤติกรรมของเขาที่เขากินอย่างอ่ะ เมื่อเร็วๆเนี้ยเคยตอบคำถาม ผู้เลี้ยงท่านหนึ่งไปถึงเรื่องปลา กลุ่มปลาแมนดารินปลามังกรน้อยเลยเนี่ยนะฮะกลุ่มกลุ่มเนี่ยนะคะที่เขาหากินตามพื้น พื้นทรายเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยอาหารหลักของเขาเนี่ยจะเป็นพวกพวกพอตพวกโคปิพอตอะไรก็แล้วแต่ที่วิ่งอยู่ตามตามพื้นตามกระจกเนี่ยนะฮะเขาก็จะกินพวกนี้ เอ่อมีบางคนก็อยากจะให้มันกินอาหารเม็ดเลือกอาหารเม็ดเล็กๆให้มันกินเนี่ยก็หวังใจคิดว่ามันจะกินบางตัวเนี่ยนะฮะมันก็ตอบสนองคือมันก็กินมันตอดเข้าไปแต่บางครั้งเนี่ยส่วนเอาส่วนมากดีกว่า มันไม่ได้กลืนนะคะท่านผู้ชมคะถ้าเผื่อเป็นปลากลุ่มนี้เนี่ย เห็น กล้าพูดได้เลยว่าถ้าถ้าฟีดด้วยอาหารเม็ดเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะฮะเพราะธรรมชาติเขาเนี่ยเขากินสิ่งมีชีวิตเล็กๆตามพื้นทราย เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าโอเคถ้าเป็นเป็นตู้ที่ที่เลี้ยง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอยู่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะง่ายเลยเพราะว่ามันจะมีพอตสารพัดชนิดเยอะแยะอยู่แล้วให้เขากินแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นตู้ตู้ปลาล้วนเนี่ยก็อาจจะต้อง เอ่อให้จำพวกไรทะเลอาจจะเป็นไรทะเลแช่แข็งนะคะบางตัวที่ปรับตัวมากหน่อยเขาอาจจะกินไอ้พวกเศษเศษกุ้งเล็กๆกุ้งสับกุ้งอะไรเงี้ยนะฮะเป็นเป็นบางตัวนะคะไม่ได้บอกว่าทุกตัวนะฮะส่วนใหญ่เออปลากลุ่มนี้จะชอบกินอะไรที่ ที่เห็นเป็นเป็นเหมือนเหมือนเป็นแพลงก์ตอนเป็นตัวตัวมากกว่าที่จะเป็นชิ้นเนื้อฟุ้งไปฟุ้งมานะฮะจากจากประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อถ้าปลาในลักษณะเนี้ยมามาฟีดด้วยอาหารเม็ดเนี่ย เขาอาจจะตอดให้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 ท่านผู้ชมเห็นสักระยะหนึ่ง แต่ในขณะที่ที่เราคิดว่าเขากินเนี่ยลองสังเกตนะคะเขาจะผอมลงผอมลงตัวเขาจะฟีบลงเรื่อยๆและเมื่อเขาผอมลงไปจนถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยทีนี้ดึงไม่ขึ้นละเขาจะตายนะฮะ ปลากลุ่มที่ที่ฉันไม่ไม่อยากจะให้ให้ไปให้อาหารเม็ดอย่างเดียวอยากจะให้ให้สลับ <coughs> ด้วยอาหารอาหารสดบ้างเนี่ยนะฮะให้ให้ให้เขาได้เนี่ยนะ นอกจากไอ้ <coughs> เจ้าแมนดารินที่เราพูดถึงแล้วเนี่ยกลุ่มปลาผีเสื้อ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง ชอบเคี่ยวเข็นเหลือเกินให้ปลาผีเสื้อกินอาหารเม็ดมีค่ะบางบางชนิดที่เขาปรับตัวง่ายก็ ก็ก็มีที่ยอมกินอาหารเม็ด อย่างเดียวเลยคือกินจริงๆกินจนอ้วนปีเลยก็มีแต่ว่า มันไม่มันไม่ใช่ทุกชนิดอะ เอาเป็นซะว่าส่วนมากเนี่ย เขาชอบที่จะกินอาหารสดมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องให้ให้ในเรื่องของ เอ่อเนื้อกุ้งหรือหอยนะฮะหรือหรือไรทะเลอะไรก็ตามแต่ สลับไปด้วยเพราะว่าหลายชนิดอย่าง ผีเสื้อปากยาวเนี่ยผีเสื้อนกกระจิบเนี่ยนะคะไอตัว copperband ปากยาวๆเนี่ย บางตัวก็กินอาหารเม็ดแต่ท่านผู้ชมลองสังเกตดูว่า ตัวที่กินอาหารเม็ดแล้วเทียบกับตัวที่ฟีดด้วยอาหารสดเนี่ยตัวที่กินด้วยอาหารเม็ดเนี่ยกินอาหารเม็ดอย่างเดียวเนี่ยเขาอยู่ได้ค่ะแต่เขาจะไม่ค่อยอ้วนเขาจะผอม หุ่นเขาจะไม่ไม่ตันๆทึบๆเหมือนเวลาจับมาจากทะเลนะคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นให้อยากให้สังเกตเรื่องตรงตรงตรงนี้เอาไว้ด้วยนะฮะอาหารเนี่ย ต้อง ต้องให้ถึงอะค่ะนะคะ แต่ว่าก็อย่าไปให้จนเยอะเกินไปอันนี้ก็เคยโดนมากระตัว นะฮะ ที่บ้านนี้ให้อาหารสดเป็นหลัก เอ่อจะมีปลากระเป้าอยู่ตัวหนึ่งสีเหลืองๆท่านผู้ชมอาจจะพอนึกออกที่ถ้าเห็นเวลาถ่ายคลิปที่บ้านเนี่ย มีอยู่ตัวหนึ่งตายไปเพราะว่าอันนั้นกินมากเกินไปกินมากเกินไปส่งไปชันสูตรที่ศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำ ได้คำตอบออกมาผลผลออกมาคือ เป็นไขมันพอกตับแล้วก็ตับวายเพราะว่าอ้วนเกินไปเนี่ยดูสิคะท่านผู้ชมมันก็มันก็เหมือนคนน่ะ นะฮะถ้าเผื่อว่ากินมากเกินไปก็ไม่ดีกินน้อยเกินไปมันมันมันก็ไม่ดีอาหารอาหารไม่ถึงมันก็ก็แกรนแกรนผอมๆใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ย เลือก ในคลิปเนี่ยก็เลยอยากจะเน้นย้ำในพูดถึงเรื่องการให้อาหารเนี่ยอยากให้ให้หลากหลายแล้วก็ ศึกษาก่อนว่าพื้นฐานของ ปลาที่ที่ท่านผู้ชมเลี้ยงเนี่ยมันเป็นปลากินเนื้อหรือเป็นปลาที่กินพืชเป็นหลักนะคะก็ต้อง ก็ต้อง ให้ในส่วนของตรงนั้นให้เขาให้เขาได้รับให้ให้เพียงพอกับร่างกายของเขาอย่างปลาในกลุ่มเนี่ยถ้าเผื่อว่าอย่างอย่างในตู้เนี่ยจะคละคละกันเนี่ยนะคะมันก็จะมีกลุ่มกลุ่มพวก ขี้ตังเนี่ยนะฮะพวกแท้งพวก surgeon fish พวกเนี้ยเห็นไหมตัวเนี้ยอ้วนปีใช่ อันเนี้ยก็คือปกติธรรมชาติเขากินกินพืชเป็นหลัก เราก็ให้ให้อาหารอาหารเม็ดที่ ที่มีส่วนผสมของของสาหร่ายของพืชเนี่ยเป็นหลัก นะฮะแล้วก็ ให้อย่างอื่นประกอบด้วยนะคะเขาเขาก็กินนะฮะหรืออย่างเนี่ยปลากระเป้าตัวเนี้ย ก็เห็นอ้วนๆเนี่ย ก็คือให้ทั้งอาหารอาหารสดแล้วก็อาหารเม็ดนะคะอาหารเม็ดเนี่ยจริงๆไม่ได้จงใจจะให้เขาเท่าไหร่หรอกให้ให้ไอ้พวกกลุ่มปลาสินสมุทร อื่นๆแต่ว่าเขาก็กินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากอยากให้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 หลากหลายเข้าไว้ คือจะจะจะให้ให้พูดในในรายการนี้ตรงๆว่าตัวไหนให้อะไรตัวไหนให้อะไรมันก็คงคงคงยากเพราะแหมปลาทั้งหมดมีตั้งไม่รู้กี่ชนิดนะคะก็ อันนี้อันนี้ก็ต้องต้องไปศึกษา ค้นคว้าเอาว่าเขากินอะไรเป็นหลักพฤติกรรมของเขายังไงแล้วก็ให้อาหารให้ให้เหมาะสมกับ กับชนิดของเขาแต่ว่าถ้าเผื่อ ในความคิดเห็นส่วนตัวของฉันเนี่ย อาหารเม็ดเนี่ยนะไม่ได้ตอบโจทย์ สำหรับการเลี้ยงปลาทั้งหมดที่จะให้ประสบความสำเร็จนะคะจะต้องมีในส่วนของอาหารสด หรือพวกผักใบเขียวหรือสาหร่ายจริงๆเนี่ยประกอบเข้าไปด้วยฉันว่ามันถึงจะจะสมบูรณ์นะคะ วันนี้ก็ พูดกันเรื่องเบาๆอากาศร้อนเหลือเกินท่านผู้ชมก็รักษาสุขภาพดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะ